ถ้าเลือกนายชัยเกษม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย หลังจากได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.และ แถลงนโยบายต่อ รัฐสภา เสร็จสิ้นเรียบร้อยนายชัยเกษมจะยุบสภาทันที นี่คือโปรโมชั่นล่าสุด ที่เสนอให้กับพรรคประชาชน ผม เคยโพสต์ไว้ และเคยอภิปรายและเคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าแหล่งข่าวระดับสูงผู้นำของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่ง ให้ข้อมูลกับผมและท่านยืนยันว่าข้อมูลนี้ชัวร์ ทักษิณชินวัตรจะออกเดินทางไปดูไบ ในวันที่ 6 หลังการโหวตเลือก นายกรัฐมนตรี เสร็จสิ้นก็คือวันที่ 5 เป็นวันสุดท้ายที่โหวตเลือกพอ ขึ้นวันที่ 6 ทักษิณจะเดินทางไปดูไบ แต่ท่านทั้งหลายครับ ไปก่อนเวลา เพราะเป็นที่แน่ชัดว่า หัวหน้าพรรคประชาชน ยืนยันช่วงประมาณ สักบ่ายสามเศษๆหลังจากที่พรรคเพื่อไทย ยื่นข้อเสนอใหม่ ว่า ถ้าเลือกนายชัยเกษม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย หลังจากได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.และ แถลงนโยบายต่อ รัฐสภา เสร็จสิ้นเรียบร้อยนายชัยเกษมจะยุบสภาทันที นี่คือโปรโมชั่นล่าสุด ที่เสนอให้กับพรรคประชาชน พรรคประชาชนก็ยืนยันบ่าย 3 โมงเศษๆว่า ไม่รับเงื่อนไข ยังยืนมติเดิมคือเลือก นายอนุทินชาญวีรกูล จากพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี แหล่งข่าว ที่ใกล้ชิด กับนายใหญ่ส่งข่าวให้ผมว่า ทักษิณ ยอมแล้วหมดสภาพ เพราะแพ้ติดๆมาสอง รวมเสียงไม่ได้ ยุบสภาไม่ได้ ยื่นเงื่อนไขยุบสภาทันที พรรคประชาชนก็ไม่เอา จึงหมดหนทาง ที่จะสามารถรักษาอำนาจ ไว้ในมือของพรรค เพื่อไทย การตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศจึงตัดสินใจอย่างฉับพลันทันด่วนในเวลาหลังบ่าย 3 โมง เมื่อวานนี้ จาก กำหนดการเดิมที่จะเดินทางช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 5 ต่อเนื่องวันที่ 6 หมายถึงว่าหลังเที่ยงคืน ของวันที่ 5 คือก้าวเข้าสู่วันที่ 6 6 ทุ่มเศษเศษตี 1 ตี 2นี่จะออกเดินทาง ไปดูไบ เปลี่ยนใหม่ เพราะรู้ว่า อำนาจรัฐ ไม่ได้อยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว การตัดสินใจเมื่อวานนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่เร่งด่วนฉับพลัน เครื่องบินเจ็ตของ ทักษิณชินวัตรที่ซื้อมาจาก ตัวแทนนายหน้านายเบนจามินเนี่ย เป็นตัวแทนนายหน้าซื้อเครื่องบินให้ เครื่องบินบอมบาร์เดีย 7,500 เดินทางได้ บินต่อเนื่องได้ 12 ถึง 15 ชั่วโมงเนี่ย ขอให้เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยจอดรอไว้ การตัดสินใจเพื่อเดินทาง ไปต่างประเทศจึงมีผู้ติดตามอยู่เพียงแค่ 4 คน ทักษิณชินวัตร1 คน ผู้รักษาความปลอดภัยส่วนตัว เป็นอดีตหน่วยซีลของกองทัพเรือเก่าเนี่ย เรือตรีธวัชชัยเนี่ย ก็ไปด้วย ก็คนที่ ผิวค้ำๆตัวใหญ่ๆหน้ายาวๆนะที่เดินตามทักษิณตลอดนั่นแหละธวัชชัย อีก3 คนก็ เป็นเลขา1 คน สิมาล่าหรือ สมล่า อีกคนหนึ่ง เป็นแม่ครัว คือ นาง แก้วใจ อีกคนหนึ่งก็ เป็น ผู้ดูแลส่วนตัว คือประเทือง <laughs> นี่คือคนที่ทักษิณเอาไปด้วย ผมจะบอกอธิบายให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจว่า ไม่ว่าทักษิณชินวัตร จะอธิบายว่าอย่างไรจะยืนยันว่าอย่างไรว่าตัวเองจะกลับมา ตอนแรกแจ้งว่าจะไปสิงคโปร์ แล้วก็หักหัวเครื่องบินผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง ด้วยภาษาง่ายๆเพื่อให้เข้าใจดังนี้ครับ เวลาที่จะออกเดินทางไปต่างประเทศ เครื่องบินแต่ละลำ จะต้องแจ้ง จุดหมายปลายทางให้กับหอบังคับ ควบคุมการเดินอากาศ ได้ทราบ กรณีของเครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ของทักษิณชินวัตรได้แจ้ง หอควบคุมการเดินอากาศของไทยว่า จะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมือง ปลายทางสนามบินซางฮี สิงคโปร์ โดยจะออกเดินทางในช่วงเวลาประมาณก่อน 5 โมงเย็น เขาก็ได้กำหนดเส้นทางการบินให้กับเครื่องบิน บอมบาร์เดีย 7,500 ได้เส้นทางการบินออกจากดอนเมือง ผ่านเข้าอ่าวไทย เส้นทางใกล้กับบริเวณสัตหีบ ลากยาวมาจนถึงอ่าวไทยแล้วค่อยวกกลับไปทางทิศตะวันตกเพื่อลงจอดที่สนามบินซางฮีทำไมต้องให้เส้นทางครับ เพราะการที่เครื่องบินแต่ละลำขึ้นบิน ต้องมีเส้นทาง ต้องมีความสูงของเครื่องบินว่าต้องบินสูงกี่ฟุต และต้องกำหนดความเร็ว เนื่องจากว่าในแต่ละเส้นทางที่เครื่องบินลำนั้นจะบินไป มันมีเครื่องบินลำอื่นบินอยู่ด้วย เพื่อความปลอดภัยหนึ่งเขาต้องรู้เส้นทางต้องรู้ความเร็วต้องรู้ความสูง จะได้กำหนดว่าเครื่องบินลำนี้บินด้วยความสูง 38,000 ฟุต เครื่องบินลำนี้บินด้วยความสูง 40,000 ฟิต เวลาบินสวนกัน จะได้ไม่ชนกัน หรือเวลาบินตามตามกัน จะได้ไม่ประสบอุบัติเหตุชนท้ายกัน เมื่อเครื่องบินบอมบาร์เดีย 7,500 ของคุณทักษิณชินวัตรได้เส้นทางนี้ก็เตรียมออกบิน คุณทักษิณชินวัตรและคณะก็ไปยื่นเอกสาร ขอออกนอกประเทศ ก็ไปยื่นที่ตม.ที่อาคารของบริษัท M7 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาก็มีประจำอยู่ที่นั่นเขาก็ตรวจ เขารู้จักนี่ครับว่าคนนี้ชื่อทักษิณชินวัตรเดินมาก็รู้แล้ว เมื่อยื่นพาสปอร์ตเขาก็เอาพาสปอร์ตไปตรวจ ก็ไม่มี เดี๋ยวพอยื่นพาสปอร์ตไปเอาความจริงก่อนพอยื่นพาสปอร์ตไป ก็ไปตรวจเจอว่ายังมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ยังมีคำสั่งห้ามนะครับตอนแรก ไปยื่นอยู่ประมาณก่อนบ่าย 4 โมงเล็กน้อย ทางฝ่ายกฎหมายของคุณทักษิณก็ยืนยันว่าหนังสือคำสั่งห้าม ไม่ให้คุณทักษิณเดินทางไปต่างประเทศ จากคดีมาตรา 112 นั้นได้ยกเลิกแล้ว ทางตม.เขาก็ต้องการให้ปลด ทางฝ่ายกฎหมายก็ต้องติดต่อ ก็คือ ศาลเอาหนังสือรับรองมาแล้วก็ไปปลดล็อก ที่ตม.ซึ่งก็เสียเวลาพอสมควรแต่ไม่ถึง2 ชั่วโมงอย่างที่ คุณทักษิณได้มาประกาศบน Facebook ของตัวเอง แต่ใช้เวลาพอสมควรเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารว่าหนึ่งคำพิพากษายกฟ้องแล้วไปทำเรื่องขอปลดล็อกแล้วเอกสารปลดล็อกยังอยู่ระหว่างเดิน ทางไปที่ตม.ยังไม่เรียบร้อยก็ใช้เวลาพอสมควรในการปลดล็อกพอปลดล็อกเสร็จ ก็ สามารถ เดินทางได้ ทำนั่นทำนี่เสร็จเครื่องบินก็รอ landing ประมาณสัก 18 นาฬิกาเศษๆจากที่จะไป ประมาณสักบ่าย 5 โมง ก็ 18 นาฬิกาเศษๆจอดรอ ที่จะขึ้นบิน หลังจากนั้นได้เวลาได้เส้นทาง เครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ก็ขึ้นบินจากสนามบินดอนเมือง เวลา 19:17 น.ปลายทางที่ระบุไว้ก็คือ สิงคโปร์ ก็บินไปตามเส้นทางที่ หอควบคุมการจราจรทางอากาศเขาควบคุมไว้ น่านฟ้าประเทศไทยประเทศไทยก็ดูก็ไปเรื่อยๆครับ เลียดไป ตาม อ่าวไทยเยื้องไปทางแผ่นดินทางภาคใต้ทางทิศตะวันตกตามเส้นทางการบินที่กำหนด จนกระทั่ง เลยนราธิวาส ก็เข้าสู่ น่านฟ้าของมาเลเซีย พอเข้าสู่น่านฟ้าของมาเลเซียแทนที่จะบินตรงไปตามเส้นทางเดิม นักบิน ของเครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ที่มีทักษิณโดยสารอยู่ ก็ขอ อนุญาต เปลี่ยนเส้นทาง กับหอควบคุมการจราจรทางอากาศ ของมาเลเซีย น่านฟ้ามาเลเซียต้องขอมาเลเซียขอบินไปทางทิศตะวันตก สายการบิน เมื่อขอแล้วหอบังคับการบินก็ให้เส้นทางมาแล้วก็อนุญาตให้บินไป ที่อนุญาตเร็วตอนนั้น ขอปุ๊บได้เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกเลยเพราะว่าทิศทางที่เครื่องบอมบาร์เดีย 7500 ขอนั้นไม่ใช่เส้นทางปกติของ สายการบินพาณิชย์ ที่ใช้อยู่ พอเข้าน่านฟ้ามาเลเซียก็ขอแล้วก็เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกเลยก็เลยเลี้ยวไปผ่านแผ่นดินมาเลเซียเข้าสู่ ทะเลอันดามันเหนือช่องแคบมาลากา และ ขณะนั้นล่ะ นักบินของเครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ก็ขอใช้เส้นทาง เดินทางผ่านมหาสมุทร อินเดีย เพื่อมุ่งหน้าสู่ สนามบินดูไบ ซึ่ง ไม่ได้ขออนุญาต ในการที่จะบินเข้าเส้นทางนี้มาก่อน จึงต้องให้ ผู้ควบคุมน่านฟ้าอินเดียก็คือหน่วยงานจัดการจราจรทางเดินอากาศของอินเดียนี่หาเส้นทางหาเวลาและก็หาความสูง หาเส้นทางให้ก็คือเส้นทางที่เครื่องบินพาณิชย์จะบินไปดูไบเขาใช้กัน เวลาที่จะเข้าก็คือเวลาที่จะเข้าไปสู่เส้นทางการบินนี้เนี่ยมันใกล้กับเวลาของเครื่องบินอื่นบินมาไหมเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ ต้องมีเวลาเข้า กับเรื่องที่สามต้องใช้ความสูงเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ของ ทักษิณชินวัตรต้องวนอยู่สองรอบ เพราะ ฝ่ายควบคุมการจราจรทางอากาศของอินเดียต้องหาช่องให้เสียบไป หาช่องให้เครื่องบินของทักษิณนี่เสียบเข้าไป ทุกคนก็เลยสงสัยว่าอ่ะ ทำไมเครื่องบินของคุณทักษิณบินวนรอบที่หนึ่ง แล้วมาบินวนรอบที่สอง ก็เพราะว่าเส้นทางการบิน ที่ออกจากสิงคโปร์ที่จะไปที่ดูไบนั้นมันมีเครื่องบินพาณิชย์หลายต่อหลายลำใช้และเส้นทางจากดูไบมาที่สิงคโปร์นั้นก็มีเครื่องบินพาณิชย์หลากหลายลำใช้จึงต้องจัดจังหวะให้เหมาะแล้วก็เข้าเสียบ ก็เลยต้องวนสองรอบ สุดท้าย เครื่องบินบอมบาร์เดีย 7500 ของทักษิณชินวัตรก็ landing เวลา 1:27 น.ที่สนามบิน นานาชาติดูไบ พอถึงสนามบินนานาชาติดูไบ คุณทักษิณชินวัตรก็มาโพสต์ บอกว่าสาเหตุ ที่มาดูไบนั้น เป็นเพราะความผิดพลาด ของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองประเทศไทยที่กักตัวเขาไว้2 ชั่วโมง ทำให้เครื่องบินของเขาที่จะบินไปลงที่ท่าอากาศยานซางฮีของสิงคโปร์นั้นไม่สามารถลงได้เพราะ ที่ลงสำหรับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวปิดแล้วเขาให้บริการถึง 4 ทุ่มเรื่องนี้โกหก เรื่องนี้โกหก การให้บริการเครื่องบินเจ็ตส่วนบุคคลที่สนามบินซางฮี เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง นี่คือโกหกเรื่องที่หนึ่งนะครับ เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง และที่เลี้ยวไปเนี่ยคือเลี้ยวทันที หลังจากที่ ผ่านน่านฟ้าจากไทยเข้าไปสู่น่านฟ้ามาเลเซีย แล้วเลี้ยวทันที ไม่เกิน 5 นาทีหลังจากผ่านน่านฟ้า จากไทยที่นราธิวาสเข้าไปที่ มาเลเซีย ขออนุญาตเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกทันที นี่คือเจตนา เจตนาที่จะสร้าง เรื่องราวว่าต้องการบินไปสิงคโปร์ เพื่อให้อนุญาตง่ายๆ จะไปหาหมอที่สิงคโปร์ แล้วก็จะกลับบ่ายวันพรุ่งนี้ พอเข้ามาเลเซียก็เลี้ยวไปทางทิศตะวันตก ไป แล้วก็ไปรอที่จะเข้าช่องเส้นทางที่บินไปดูไบ ที่วนสองรอบที่ผมอธิบายนะแล้วก็เข้าสู่ช่องดูไบแล้วก็ลงสนามบินดูไบ 1:27 นาที